ค่ะ ดิฉันชื่อบังอรมาลาเล็กจะเป็นเชฟที่นี่มาย่างเข้าปีที่ 13 ที่นี่ ข้าวแช่จะมีประจำปีตลอด จะมีทุกเดือนเมษา แต่ทุกปี จะมีแค่ 10 วัน แต่ปีนี้พิเศษจัด1 เดือนเต็ม ค่ะจัด1 เดือนเต็ม และปีนี้เราจะมีพิเศษยิ่งกว่าเดิมคือเราจะมีแพ็กเกจที่สวย เป็นปิ่นโตอาจารย์เนี่ย เป็นปิ่นโตพิเศษให้
อือฮึ
แล้วก็ ของเรานะข้าวแช่นะ หนึ่งเราจะเน้นคุณภาพ คุณภาพสดใหม่ ทุกอย่างจะเอาสดหมดทุกอย่างเลยจ้ะเช่น ไข่เค็มนี่จ้ะเราก็เน้นเป็นของชัยยาชัยยาเอาชัยยาเพราะอะไรชัยยาไข่ก็แดงเขามัน แล้วก็ ปั้นออกมาสวย เราจะแยกปั้นเป็นลูกเล็กๆ ลูกหนึ่งปั้นได้8 ลูก แต่ที่นี่เราจะขายที่หนึ่งได้ให้10 ลูกให้คือให้พิเศษ แล้วก็ชุบไข่ขาวของเขาโดยตรง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกะปิกะปิที่นี่จะเน้นพวกเครื่องเทศ จะใส่เยอะมาก แล้วก็ กวนประมาณ2 วัน2 วัน เพื่อให้มันกลิ้งไงถ้าไม่กลิ้งแล้วมันจะไม่เหนียวแล้วมันจะทอดแล้วมันจะแตก แล้วก็